มีใครอยู่ไหม
มาหาใคร
เออฮะ เสียงอีอยู่ไหมครับ
อ๋อ
เท่าที่ข้าน้อยทราบมา
ประตูไม่ได้ล็อกเข้ามาข้างในสิ
ด้านขงโจโฉไม่เข้าใจธรรมของขงจื้อด้านภูมิ
ขอบคุณครับ
แต่ว่าใช้อำนาจบาดใหญ่ยึดตำแหน่งแล้วก็เอาอะไรมาสั่งสอน
เบาๆหน่อยนะ เสียวอีกำลังฟังเพลงอยู่
เชิญท่านดูสิ นะ
掉眼泪。你难道不明白为了爱？要
เพลงนี้เป็นเพลงโปรดของเสียวอี
跟我要分开，
มีอยู่วันหนึ่ง
会掉下来。
เธอบอกฉันว่า เธอได้พบกับ ผู้ชายคนหนึ่งที่รักเพลงนี้เหมือนกับเธอ
ตำราเล่มนี้เขียนขึ้นในยุคเลียก๊กนะเด็กๆในเสฉวนล้วนท่องจำขึ้นใจทั้งนั้นแต่โจโฉกลับอ้างว่ามาเป็นของตนเองถ้าจะหลอกก็ได้แต่เพียงท่านเท่านั้นแหละนะเจ้าใคร
อย่าแตะต้องของพวกเสียวอีก